สวัสดีครับ ผมชาญนะครับ ChanChai Magic ครับ จากรายการ Magic Wall ศึกมายากลทางช่อง Workpoint 23 สวัสดีทุกคนด้วยครับผม โอเคนะครับ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเคยเห็นผมในรายการ ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์มัมหรือรายการต่างๆใน Workpoint นะครับผม และอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาครับ ทุกท่านจะเห็นได้ว่า ผมมีรูบิก ที่ตั้งอยู่ในกำแพง แต่มันก็จะมีอยู่จำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่ลงไปครับผม ผมอยากจะให้ทุกท่านณที่นี้ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับ มายากลชุดนี้ครับผม ผมจะทำการ เดินไปแจกรูบิกให้กับท่านผู้ชมณที่นี้ ถือไว้ก่อนนะครับ
พอดีเป็นแอดมินเพจฟอล่าก็เลยขอแชร์
โอเคนะครับ ตอนนี้ใครได้รูบิกไปแล้วชูขึ้นมา ตอนนี้ครับจะมีรูบิกอยู่จำนวนหนึ่งนะที่อยู่กับ น้องๆหนูๆทั้งหลายนะครับผม ทีนี้ครับผมอยากให้ทุกคน สลับรูบิกให้มั่วที่สุดเลยครับผม สลับได้เลยครับ ตอนนี้ทุกคนทำการสลับให้มั่วที่สุดเลยนะครับผม ใครสลับเสร็จแล้ว เชิญเอามาคืนได้เลยครับผม หรือจะเอามาวางไว้บนโต๊ะตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ทุกท่านก็จะเห็นเลยนะว่าน้องๆทุกคนทำการสลับเอง ผมไม่ได้ทำการแตะต้องแต่อย่างใดนะครับผม ทุกท่านจะเห็นได้ว่ารูบิกครับ ได้ใส่ลงไปในช่องว่างเปล่าๆสามารถมองทะลุได้ ทั้งหน้าและหลังนะครับผม โอเคครับ ใกล้แล้วครับ อีกนิดเดียวครับผม โอเคครับ ตอนนี้จะเหลือ2ลูกสุดท้าย ผมอยากให้2ลูก เราอยากใส่รูบิกช่องบนหรือช่องล่างครับ ช่องบนอ่ะถือรูบิกลูกนี้ไว้ หันหน้าหาคนดูครับผม ทีนี้นึกถึงตัวละครตัวนั้นครับผม แล้วทำการสลับรูบิกลูกนี้ได้เลยครับ ระหว่างที่น้องสลับผมจะเอารูบิกลูกสุดท้าย ใส่ช่องล่างไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากน้องเขาจะใส่ไว้ที่ช่องด้านบน เรียบร้อยยังครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใส่รูบิกช่องสุดท้ายแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับ จินตนาการของทุกท่านมองออกไหมครับว่ากำแพงรูบิกรูปนี้เป็นรูปอะไรครับผม อาจจะยังมองไม่ออกนะครับผม สุดหล่อครับ ตัวละครที่สุดหล่อได้ คือตัวอะไรครับ
ไอรอนแมนครับ
ไอรอนแมนครับผม และนี่คือ ไอรอนแมนครับผมเป็นไงฮะ เอาบางคนคิ้วขมวดเลยนะครับผม ผมอยากจะบอกว่ารูบิกมันมีทั้ง6ด้าน และนี่เป็นเพียงแค่ด้านหน้าเท่านั้น ทุกท่านยังไม่เห็นด้านหลังของรูบิกครับผม และน้องคนนี้ก็ทำการสุ่มขึ้นมาได้ไอรอนแมนทั้งที่พวกเราทุกคนก็จับได้ตัวละครที่ไม่ซ้ำกัน ถูกต้องไหมครับ ทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ ไอรอนแมนครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับน้องผู้ชายท่านนี้ด้วยนะครับผมเรามีขนมเป็นของขวัญให้กับปีใหม่คนนี้ครับผมมาเดี๋ยวถ่ายรูปกับทีมงานด้วย โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมโอเคครับโชว์ต่อไปพร้อมแล้วครับเดี๋ยวไปดูโชว์ต่อไปได้เลยครับผม